ครับนะครับ เดี๋ยวจะเล่านะครับปัญหาให้ฟังนะครับเนาะก็คือ เกี่ยวกับการตัว บิวเครื่องสตาร์นะครับ พันนะนะครับ ก็ตอนแรกนะครับผมนึกว่าชุดของตัวสตาร์พันเนี่ยนะครับมันเหมือนกับไอ ของตัวคูโบต้าเนาะนะครับจริงๆก็คืออะไรก็คือของสตาร์กับคูโบต้าเนี่ยก็คือมันก็แทบจะใช้ด้วยกันได้เนาะ บางตัวใช้ด้วยกันได้บางตัวก็ไม่คล้ายกันนะครับตอนแรกผมก็เลยเบิกชุดตัวลูกปืนเนี่ยนะครับมาเป็น หกสามศูนย์สี่นะครับนึกว่าเป็นเหมือนของตัวคูโบต้าหนึ่งสามศูนย์นะครับปรากฏว่าไม่ใช่เนาะไอตัวนี้ของสตาร์นะครับมันจะเป็น อ่า สองศูนย์สี่เนาะนะครับนี่แล้วก็ไอตัว รางทำความไอเนี่ย ชุดทำความสะอาดนะครับชุดกวาดรางนะครับปกติของเดิมมันจะเป็นไม้นะนะครับเดิมๆมันจะเป็นไม้เลย นะครับไม้ตัวนี้ก็คือแพงนะครับถ้าเราเบิกศูนย์เนี่ยแพงนะครับเนี่ยมันจะเป็นไม้อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยครับแต่ผมเปลี่ยนมาเป็นแล้วหลังๆรุ่นหลังๆมาก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับเนาะนะครับแต่ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นตัว อ่าไม่ใช่หลังๆมามันจะเป็นเหล็กนะพวกคูโบต้าเนี่ยนะครับตัวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสฝาปิดข้างนะ นี่นะครับแล้วก็บูชตัวนี้นะครับ อ่าที่เจอปัญหาที่เคาะไม่ออกนะครับจริงๆมันไม่มีเหลี่ยมเคาะนะครับมันผมมองดูว่าเหมือนมันต้องอัดออกเลยนะแต่ถ้าเป็นอ่ารุ่นใหม่ๆของคูโบต้านะครับมันจะมีน็อตยึดนะครับมันถอดน็อตแล้วก็ดึงออกนะครับมันก็สไลด์ออกนะครับได้ง่ายเลยตัวนี้ผมก็อาศัยกระทุ้งกระทุ้งก็เคาะแล้วก็ค่อยบิดนะครับมันถึงออกได้นะครับตอนแรกว่าจะเอาไปให้ลงกลึงเขาอัดให้นะครับเพราะเราไม่บางทีเราเคาะเราส่งแล้วมันมันส่งไม่ออกนะครับมันแน่นนะ นะครับแล้วก็ปัญหาที่สองที่ผมเจอก็คือตัวเนี้ยนะครับ นี่น็อตมันขาดคาก็ได้ตาบตาบใหม่นะครับ ลื่นนะครับนะลูกปืนข้างในเป็นใหม่แล้วนะครับข้างนอกมันจะเป็นปลอกเหล็กข้างในมันจะเป็นลูกปืนนะ อ่าทั้งหมดหนึ่งสองสาม อ่า หนึ่งสองสามน่าจะเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้วสี่วะสี่ตัว โอ้นี่ครับนู่น อีกตัวหนึ่งเนี่ยไอเป็นลูกปืนเก่านะครับผมลืมมาออกนะในเกือบแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวอัดไป เดี๋ยวว่าไอ้ลูกปืนมาจากไหนนะนี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ใช้เป็นของลูกปืนของตัวคูโบต้าหนึ่งสามศูนย์ นะครับซึ่งมันมีรหัสอ่าสามร้อยกว่าบาทกับรหัสหกร้อยกว่าบาทนะผมใช้รหัสสามร้อยกว่าบาทนะนะจริงๆนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะถอดหนวดหนวดกุ้งออกนะครับเห็นไหมผมจะถอดอย่างนี้นะครับเป็น แต่งเลยนะครับก็คือเราจะใส่เว้นนะครับ เว้นนะครับ ถอดเว้นถอดเว้นถอดอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันกวาดฟางได้ดีนะครับแล้วก็ผมจะตั้งรางใหม่นะครับตั้งรางใหม่โดยการที่เห็นไหมมันจะเป็นมันจะมีน็อตตั้งรางอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับสองตัวมันต้องเปิดแท่นนี้ออกนะครับจริงๆมันจะมีหนึ่งสองนะครับแล้วก็ สามตรงนี้ สี่นะครับอ่าน็อตน็อตน็อตตั้งไอตัวชุดรางจริงๆมันจะมีอยู่สี่สี่ชุดด้วยกันนะแต่หลักๆนี่จะมาตั้งตรงนี้นะครับตั้งเพื่อไม่ให้เห็นใบมีดไหมครับไม่ให้ใบมีดในตู้เนี่ยมันมาชนกับใบมีดของตัวไอ ไอเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยของตัวลูกสูบนะนะครับ ก็เดี๋ยวตอนตั้งยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมจะทำคลิปให้ดูนะการตั้งใบมีดนะ แต่อันนี้คือมันจับงานคนเดียวนะมันมันไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับจะถ่ายอีกรอบหนึ่งก็ต้องตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็จะมาย้ำน็อตพวกนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับเนี่ยย้ำใหม่ ครับอัดอัดให้แน่นเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็โซ่นะครับเห็นไหมโซ่ตั้งโซ่ใหม่นะครับให้มันนั้นแต่ปัญหาที่ผมเจออีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับมันถอดไม่ได้นะครับตัวยอยเนี่ย นะครับมันกดนะครับผมผมกดผมกดปกติมันจะมีกิฟต์เนาะมันจะเป็นกิฟต์นะครับเนี่ยมันจะเป็นสลักเรากดมันจะมีสปริงข้างในมันจะกดดีดออกแล้วก็ค่อยดึงออกอันนี้ดึงไม่ออกเลยนะครับผมเคาะจนเกือบหักแล้วมั้งก็ยังไม่ออกไม่แน่ใจว่ามันเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวเสร็จจากพวกนี้ก่อนนะครับผมจะ ทำการ แก้ไขเนาะนะครับแล้วก็ สำคัญสุดนะครับในกรณีที่ว่าไอตัวกระสวยนะครับมันชนลูกสูบนะครับจริงๆมันเป็นไปไม่ได้เกือบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่มันจะชนกันได้นะครับเพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้นะครับมาดูแกนตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น ตัวเห็นไหมโครงกระสวยนะนะครับโครงกระสวยตัวนี้จะเป็นตัวแกน safety นะครับตัวเบรกลูกสูบนะเพราะอะไรถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะว่าถ้ากรณีที่ว่า กระสวยขึ้นนะครับกระสวยขึ้นก็คือไอตัว เบรกลูกสูบเนี่ยก็คือมันจะทำงานเนาะก็คือถ้ากระสวยลงนะครับเบรกลูกสูบก็จะทำงานงานคือมันจะทำงานคู่กันนะครับคือมันจะทำงานก็คือในกรณีที่ว่าอ่าลูกสูบวิ่งมาถ้ามันผิดจังหวะนะครับตัวกระสวยขึ้นปุ๊บนะครับเบรกลูกสูบนะครับมันก็จะขึ้นตามกระสวยเนาะนะครับผมผมอธิบาย ผมมองผม เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ให้ฟังเนาะเนี่ยกรณีที่ว่าโครงกระสวยมันขึ้นนะครับมันส่งกระสวยขึ้นไปแล้วนะครับตัวเบรกตัวนี้นะครับมันก็จะทำงานด้วยเห็นไหมครับ เบรกตัวนี้มันจะทำงานคือเพื่อไม่ให้ไอตัวลูกสูบนะครับมันไปชนกับ กระสวยนะครับเห็นเห็นไหมถึงบอกว่ามันมันชนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะชนได้ในกรณีไหนนะครับตัวเนี้ยถ้าพวกสปริงชุดเนี้ยมันไม่ทำงานมันขัดนะครับเหมือนกระสวยขึ้นแล้วแต่พวกนี้มันไม่ทำงานมันยังอยู่ของมันอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยชนหักแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นคือจุดสำคัญไม่ว่าจะเป็นของคูโบต้าเหมือนกันนะครับก็ต้องดูชุดนี้ให้ดีๆเนาะนะครับเดี๋ยวจะไล่เช็คอีกรอบหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับส่วนบูชตัวนี้ก็ งบหมดนะครับคงไม่ได้เปลี่ยนนะครับเอาอย่างนี้ก่อน นะครับแล้วก็ชุดมัดชุดมัดบอกจริงนะครับเรายังไม่ได้ test เลยนะครับยังไม่ได้ลองเลยว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแต่จากที่ดูตาเปล่าเนี่ยคือจากที่ดูตาเปล่านะผมว่ามันน่าจะมัดดีอยู่นะครับใช้คำว่าน่าจะมัดดี นะนะครับเดี๋ยวชุดมัดจะมีปัญหาอีกรอบหนึ่งก็ค่อยดูอีกรอบหนึ่งครับตัวนี้ อ่า ก็เก็บงานประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เหลือใส่ลูกสูบนะครับเข้าไปข้างใน นะครับก็น่าจะทำการอัดได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะตั้งรางตั้งอะไรใหม่อันนี้ก็เป็นรางลูกสูบนะครับเห็นไหมครับรางลูกสูบเดิมมานะครับนี่ นะครับมัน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 สึกนะครับเห็นไหมมันสึกเนี่ย นี่ก็ซื้อรางใหม่ประมาณ พันกว่าบาทนะครับพันประมาณพันสองหรือพันสามนี่แหละรางตัวนี้ ครับรางมันจะมีอ่ารางข้างๆนะครับแล้วก็รางมันจะมีราง อ่าสองตัวนะครับมันจะมีรางข้างนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยมันจะมีรางหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวข้างบนเนี่ย จะมีอยู่สองชุดนะครับในตัวรางของตัวห้องห้องอัดนะครับตัวนี้ ของ star พันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ เอ่อผมก็ซื้อมานะซื้อมาบิวนะนะครับไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือไม่ได้นะครับถ้าทำไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวก็อาจจะเรียกช่างที่เขาเก่งเฉพาะทางมาเลยนะครับแต่ทีนี้ผมผมใช้ผมใช้แอปแปลนะครับมันแปลบอกว่ามันเป็นศูนย์วิจัยข้าวอะไรสักอย่างตัวนี้นะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เหมือนแสดงว่าเครื่องนี้ถ้าไม่มีการอ่า ทำงานในไทยเลยแสดงว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ว่าอยู่ในศูนย์ศูนย์ข้าวศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยของของของประเทศเขานะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นประเทศอะไรภาษาน่าจะภาษาญี่ปุ่นเนาะอันนี้เนาะ นี่ครับ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะแล้วครับแล้วก็ผมเลือกฟังก์ชันเป็นตัวข้ออ่อนนะครับข้ออ่อนก็คือมันจะเลี้ยวได้อ่า อ่าค่อนข้างที่จะจะหลากหลายนะครับเนาะมันเลี้ยวได้อ่า อ่าแคบขึ้นนะครับหมายถึงว่าวงวงเลี้ยวมันกว้างมันแคบนะเนี่ยข้ออ่อนจะเป็นอย่างนี้ส่วนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นอินเตอร์นะตัวนี้มันมันจะเป็น อย่างนี้เลยนะครับต่อตรงเลยนะมันก็จะมีตัวนี้มาช่วยนะครับในการเลี้ยวได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่า ของคูโบต้ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นตัว U เนาะอันนั้นก็เลี้ยวได้เหมือนกันนะครับ ง่ายๆเนาะนี่อ่ะก็มีเรื่องอีกอยากอยากบอกอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับโดยเพราะว่าที่ที่จริงคือผมก็ไม่ไม่รู้นะผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยทำนะครับบอกจริงนะของไอตัวสตาร์เนี่ยผมถอดตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมครับถอดสปริงตัวเนี้ยนะครับแล้วมันดีด นะครับเนี่ยผมไม่รู้นะครับมันมันผมไม่เคยทำเนาะผมก็ ล็อกตรงนี้มันจะมีน็อตล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ผมคลายน็อตออกนะครับก็คือแล้วมันก็ ดีดนะครับดีดขึ้นแบบโอ้โหแบบน็อตมันดีดนะครับน็อตมันดีดใส่คิ้วนะครับก็คิ้วแตกไปนะเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับเวลาเราถอดไอ้ตัวชุดนี้นะ นะครับแล้วแล้วมันก็เบี้ยวมากนะครับมันเบี้ยวไอ้ตรงนี้มันชนคันนานะเพราะว่าไอ้ตัวสตาร์เนี่ยคือมันมันเตี้ยนะครับมันเตี้ยก็คือเดี๋ยวอ่ามีโครงการที่จะยกสูงอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ายกสูงเราจะยกยังไงเนาะอ่าแล้วแต่นะครับหลากหลายก็คือการยกมันจะมีหลากหลายเนาะไอ้ยกตัวนี้นะครับยกข้างฝั่งนี้นะครับก็คือเราผมจะตัดตัวนี้นะครับตัดตัวนี้แล้วก็คือเสริมแป้นนะครับเสริมแป้นให้มันเป็นเหมือนของคูโบต้านะเสริมแป้นแล้วก็ให้มันยกสูงนะครับแล้วก็ต่อเพลาออกมานะครับเป็นล้อเดิมนะเนี่ยก็ให้มันพ้นตรงนี้ด้วยแล้วเวลาเราต่อ ส่วนฝ้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ ตัดตัวนี้นะครับจะเอาตัวนี้แหละจะตัดตัวนี้นะครับแล้วก็เสริมแป้นนะครับเอาเอาเอาเพลาเดิมมานะครับ เสริมข้างล่างตรงนี้ นะครับในในกรณีที่ว่าจะจะยกสูงนะ นะครับก็ ลุยงานก่อนปีนี้นะครับปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง นะ ในการยกสูงอ่ะมีตรงไหนจะเล่าให้ฟังอีกหรือเปล่าส่วนในตัวบูช safety นะครับตัวหน้านะครับเห็นนะตัวหน้าก็คืออ่าตรงของสตาร์เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับมันจะมีอยู่สองร่องเนาะตัวนี้คือถ้าน็อต safety มันขาดนะครับแล้วร่องเห็นไหมครับเราร่องอย่างนี้ เนี่ยครับเราร่องตัวนี้นะครับเห็นไหมบูชมันจะเป็นบูชเนาะนี่นะตรงนิ้วผมเนี่ยเนี่ยนะครับถ้ามันสึกนะครับก็ให้เราตีเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ยบางทีร่องตัวนี้นะครับมันสึกนะครับ เนี่ยร่องตัวนี้นะครับข้างในเนี่ยนะครับมันสึก แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับบางครั้งมันจะทำให้อ่า safety ที่เราใส่ไปเนี่ยน็อต safety ได้ขาดอีกได้ นะครับเนาะนะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นตัวอ่า เติมน้ำมันนะครับของห้องเกียร์ นะครับเนาะเติมนะครับ เติมแล้วก็วัดนะครับนี่ เติมตรงนี้นะครับแล้วก็วัดตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายน็อตข้างล่างนี่เลย เห็นหรือเปล่านี่ครับนี่ อ่านะของสตาร์นะ อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ